ค่ะสวัสดีคู่จิ้นค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
เขาบอกว่าวัน fitting นี้แทบจะเป็น
ใช่ครับ
พรีเวดดิ้ง
สวีทกว่าคู่นางเอกพระเอก
อ่า
สวีทกว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วฝนเป็นหนูนาเป็นมือที่สามครับ
เอาเหรอคะ จริง ๆ นี่รักกัน
<laughs> แม่อย่าครับ
เห็นบอกว่าสนิทกันเพราะว่าแบบมีเรื่องบอลเรื่องเพลงอะไรเงี้ยแบบชอบเหมือนกันเลย
ใช่
ก็เพิ่งมาทำความรู้จักเพิ่งมาได้รู้จัก
สนิทกันตอนนี้
ใช่ครับพี่โตช่วง
ค่ะ
ครับผม
ที่เริ่มซ้อมละครเวทีด้วยกันเพราะว่ามีไลฟ์สไตล์ที่
อืม
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อ่า
ชอบอะไรเหมือนกันชอบสะสมรองเท้าสตั๊ดอะไรเงี้ย
มีเรื่องให้คุยเยอะครับ
ชอบเตะบอลอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเจอกันบ่อยแต่ตามงานแต่ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันครั้งนี้ครั้งแรกแล้วมันเจอกันบ่อยเพราะว่ามันซ้อมละครทุกวันนะครับแล้ววันๆก็คุยกันมันก็มีไม่กี่เรื่องแล้วมันชีวิตคล้ายๆกัน
ค่ะ
ก็ครับผมเป็นคนชวนเขาไปเตะบอลเองครับมาที่เขาใส่อะไรพักนึง
อ่า อ๋ออันนี้คือต้นเหตุเจ็บขา
เนี่ยเขารู้สึกผิดอ่ะเขารู้สึกผิด
ผมก็เลยรู้สึก
อ๋อ
มาตลอด
ผิดเพราะว่าผมชวนเขา เราเล่นกองกลางเล่นกองหน้าฮะเราบอกว่าปะเดี๋ยวก่อนที่จะเล่นให้เข้าขากันในละครเวทีเนี่ยต้องเข้าขากันบนสนามก่อน
เออ
ใช่
ก็
เขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วย
เราก็เลยไปละลายพฤติกรรม
เราก็เลยชวนเลย
อ่
ละลาย
โดยการที่ไปเตะ
า
พฤติกรรม
บอลด้วยกัน
ค่ะ
อยู่ทีมเดียวกัน
ประสานงานครั้งแรกคนนี้ก็เข้าเฝือกเลย
อ่าก็เลยได้ละลายกระดูกมา
ครับผม ลายกันลายกระดูกมา
ค่ะ แล้ววันที่เขาแบบใส่เฝือกอ่อนมาเดินรู้สึกตกใจไหม
นะฮะ ผมเห็น
ผมเห็นรูปผมเห็นรูปไอจีก่อน
เออ
ผมตกใจแล้วผมเพิ่งไปเตะบอลมาวันคืนวันอังคารแล้วเขาไปหาหมอตอนพุธไงผมก็เฮ้ย
ค่ะ
ตายแล้ว
เพราะว่าเริ่มมีอาการเบาๆตอนที่แบบหลังเล่นเสร็จอะไรเงี้ย
ตอนเตะ
ผมก็นึกว่านิดหน่อยนึกว่ากลับบ้านเดี๋ยวไปแช่น้ำแข็งก็หายอะไรเงี้ย
ค่ะอ่า
ปกติเราก็ไม่เจ็บหนักครับแต่ว่าวันนั้นนะคือเราตะกิดใจว่าเฮ้ย
ค่ะ อ่า
มันเจ็บเยอะเหมือนกันก็เลยไปหาหมอ
ใช่
ค่ะซึ่งก็ต้อง
ก็เลยหนักนิดนึง
แต่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะขา
ครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วฮะรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งชวนละ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวงานแถลงข่าวเสร็จก็ไปเตะบอลละ
อันนี้พูดจริง
รอเล่นแม่
เดี๋ยวเขาเป็นห่วงกันอ่ะ
เดี๋ยวละครเวทีพระเอกเดินขาเป๋ไม่ได้
<laughs> เขาเป็นห่วงกัน ไม่ได้
ค่ะ แล้วจะมีร้องเพลงด้วยกันไหมคะในเรื่องเนี่ย
โอ้มีฮะ
มีสิครับ
มีครับเป็นเพื่อนกันต้องมีการพูดคุยกันต้องมี
มีครับมีครับ
อ่า
การแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียนรู้กัน
ใช่
ค่ะ
ในเรื่องนะครับผม
ใช่
แต่มันช่างขาวดำกันเหลือเกินนะคะคู่นี้
ไม่ใช่เสื้อผ้าครับอะไรหรอก
มันก็ไม่
เข้มกับนะ
เสื้อผ้า
ตามสไตล์
ตามสไตล์
ครับผม
เสื้อผ้าโคโดแนลครับ
เออค่ะแล้วถ้ามีคู่จิ้นเนี่ยจะให้ชื่อคู่จิ้นอะไรเนี่ยค่ะณภัทรกับ ศักดิ์สิทธิ์ พัชสิทธิ์อะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อมีต้องไม่ต้องมี
ใช่ต้องมีชื่อ
อ๋อเวลาคู่จิ้นต้องมีชื่อเหรอ
ค่ะ
โตกันก็ดีนะแบบว่า
เอ
โตกัน
ไงแบบ
อยากทำไมอ่ะ
ว่าไงโตกัน
อ่าแฮชแท็กโตกันไป
เออกินข้าวกันแล้ว
เหมือนกับคุณจะไปทำอะไรกันเช่นคุณจะกิ๊กกันคุณก็ใช้บอกว่าก็โตกัน
เออ
โตกัน
อืมใช่
อ่ะโตกัน
นี่เราสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันอยู่ฮะ
เออ
สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์ในละครเวที
อ๋อครับ
ครับผมพี่แจ๊ค
อ่ะรับน้องฝากหน่อยค่ะ
ครับโอ้พี่โตเก่งมากครับผมก็เพิ่งเข้ามาบอกว่าเป็นละครเวทีเรื่องแรกของพี่โตก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่โตเยอะนะครับเพราะว่า
โอ้ครับ ครับ
อ่า
ครับ
เขาตั้งใจมากเขาตั้งใจมากแล้วก็มาซ้อมแบบ
ค่ะ
ตรงเวลาทุกครั้งเป๊ะทุกครั้งก็คือแบบตั้งใจจริงๆอ่ะแล้วก็รู้ว่า บางอย่างบางที เราต้องเรียนรู้แล้วก็พี่โตเป็นคนเรียนรู้เร็วมากนะครับก็พยายาม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมเองก็ ห่างมานานเหมือนกันก็ต้องแบบมีการปรับเหมือนกันนะครับผมก็ฝากติดตามแล้วกันละครเวทีของเราสองคนนะครับผมลมหายใจ
ค่ะ
The Musical รอบแรก 4 สิงหาคมนี้ก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วตอนนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุก
สิงหาคมนี้
ที่สาขาครับผม
สาขา
น้องใหม่ลุยนะคะ
ครับผมดูแน่นอนครับอยากจะขอบคุณทีมงานขอบคุณนี่ด้วยขอบคุณเป็นเพื่อนเป็นน้องแล้วก็เป็นเหมือนกับคนช่วยโค้ชเราด้วยเพราะว่า
เทรนเนอร์เราด้วย
แต่ละคนก็ผ่านละครเวทีกันมาเยอะครับเราไม่เคยครับเขาก็จะมีคนช่วยบอกมีคนช่วยแบบเฮ้ย
อ่า อืม
พี่อย่างนี้ดีไหมอะไรครับผมก็รับรองว่าทุกคนเต็มที่มากกับงานนี้นะครับตั้งทีมงานนักแสดงฉันเนี่ยสิงหาคมทั้งเดือนอ่ะเราเล่นกันตั้ง30กว่ารอบอะครับ
ค่ะ ค่ะ
หาเวลามาดูเราวันหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปไป
ครับ
ครับ